ทำทุจ้าด้วยสิโอ้สวยจัง สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูอาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวันของน้องกะปิค่ะ ของน้องเอลลี่ นี่ค่ะ ม่อนจะแพ็คแบบเนี้ยให้น้องทุกวันค่ะ คืออาหารเช้าเนี่ย เด็กๆทุกคนต้องมีพวกขนมปังไปด้วยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาหารกลางวันกินที่โรงเรียน อาหารกลางวันกินที่โรงเรียนแล้วน้องกะปิเขาไม่ชอบอาหารกลางวันที่โรงเรียนนะคะมันก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำไปเอง ก็คือเราก็ยกเลิกอาหารกลางวันกับทางโรงเรียน แล้วก็เดี๋ยวเราทำไปให้น้องกินเองค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกหมูแผ่นนะคะ หมูแผ่นลมควันปกติทั่วไป ก็จะมีแตงกวา แล้วก็มีแอปเปิ้ล เนี่ยค่ะ มะเขือเทศ แตงกวา แล้วก็ชีสค่ะ นี่ชีสเด็กน้อย ชีสเด็กๆกิน เนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เป็นโยเกิร์ตเด็กค่ะ โยเกิร์ตรสผลไม้ของเด็กๆ ส่วนขนมปังก็จะมีแบบนี้ค่ะ ขนมปังแผ่น ก็จะมีขนมปังแผ่นทั่วไปธรรมดา แล้วก็ขนมปังลูกเกดค่ะ ขนมปังไส้ลูกเกดนี่ แล้วก็
New new.
ขนมปังโฮลวีตปกติทั่วไปนี่แหละค่ะ
Jetzt mein Fisch.
ก็ทาเนย แล้วก็ใส่ไปอย่างละอัน เขาจะกินไม่กินก็แล้วแต่เขาอะค่ะ เพราะเด็กๆส่วนมากจะไม่ค่อยกินข้าวเท่าไหร่หรอกค่ะ นี่ประมาณนี้ แล้วถ้าถามว่าทำไมน้องกะปิถึงไม่ชอบอาหารกลางวันที่โรงเรียน เขาไม่ชอบค่ะ เคยลองแล้ว เขานั่งร้องไห้ เขานั่งร้องไห้ คุณครูบอก เด็กไม่ยอมกินอาหารกลางวัน เขาบอกเขาไม่ชอบ พลก็เลยตัดสินใจว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันทำให้ลูกฉันเอง ก็เตรียมประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเขาก็กิน บางวันหมด บางวันก็ไม่หมดค่ะ ไม่เป็นไร นี่ค่ะ อาหารเช้าของกะปิ แล้วก็อาหารกลางวันก็แล้วแต่เขาจะตัดสินใจอะค่ะ ว่าจะกินอันไหนเช้า จะกินอันไหนกลางวันประมาณนี้ค่ะ ปองก็จะเตรียมให้ลูกแบบนี้ทุกวันค่ะ <laughs> ถ้าบ้านเราก็ข้าวไข่เจียวเนาะ ข้าวปลาทูทอด ข้าวหมูทอด ข้าวเนื้อทอด อะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ย อันนี้ก็เป็น เนี่ยค่ะ อาหารฝรั่ง